สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมมาติดตามแนวทางดีๆครับผมกับพ่อบุญของเฮาครับพ่อบุญนี่เพิ่นฝันดีครับผม ฝันว่ามีคนบอกเลขครับผมกับบ่เป็นคนเนาะครับเนาะเพราะว่าคนที่พ่อบุญเพิ่นฝันเห็นนี่เสียชีวิตไปแล้วครับผมแล้วคุณพ่อบุญนี่เพิ่นก็ถามเลขพร้อมครับผม ถามเลขว่าเลขมีเลขตัวใดเพิ่นว่าละคนที่เสียไปแล้วก็บอกมาครับผม บอกมาเต็มๆครับผมละตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใด ความฝันของพ่อบุญจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมครับ ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันกับพ่อบุญก็ฝากท่านผู้ชม ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทองพูนนำนี้ครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมตอนนี้พ่อบุญพระกระดังถ่ายอยู่ครับผมถ่าเว่าเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม 2566 นี้ให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับ ไปครับไปติดตามแนวทางดีๆกับพ่อบุญกันครับผมว่าพ่อบุญเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อบุญค่
ครับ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 
สวัสดีครับพ่อ
ะ
ครับ
บุญครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อบุญเนาะค่ะ
ครับครับ
เป็นคลิปแรกของพ่อบุญค่ะ พ่อบุญเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะว่า คุณพ่อนี่ฝันมื้อใด ฝันแนวใดคุณพ่อ
เว้าหันสุดเนาะเรื่องฝันโต
ค่ะ
ครับ
โตพ่อใหญ่มีก็ฝันแค่นั้นน่ะ
ครับ
บ้านนี้ฝันเห็นพ่อใหญ่หนูเราสิเข้าหน้าบ้านเราแต่ว่าเราก็ตายเด้
ครับ
ค่ะ
นี่พ่อใหญ่หนูพานี่บ่เคยคิดถึงเราจักเที่ย
อืม
มันแล้วว่าข้อยก็เลยถามว่า บอกได้จังซี่ล่ะพ่อว่าซั่นเราอวยหน้ากลับมาเราจะขึ้นเรือนเราเด้
อืม ครับ
ว่า46แล้วว่ะ
อืม
เราว่าจังซี้ล่ะ
โอ้สี่หก
เออ46
เพิ่นเอิ้นบอกเลยบ่พ่อ
เออ แล้วว่า บอกได้จังซี่ล่ะพ่อว่าซั่น
อืม
เราบึดวัดบึดวัดนะเราสิเข้าในเรือน
ครับ
ค่ะ
เราขึงขังว่าซั่น
ค่ะ
เราก็เลยว่า46ว่าซั่น
สี่หก
สี่หกเว้าคำเดียวเลย
เออ 4 46เออเว้าคำเดียวข้อยก็เลยมาแปลว่า46มันออกไปทั่วมันหั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
ข้อยก็เลยว่า46 24บ่มันจะออก24บ่ข้อยคิดเองข้อย
อ
อืม ครับ
เอง
ืม
บ่แน่ครับคุณพ่อมันอาจจะกลับมา 4664
เออมานี่ข้อย หลายมื้อมาข้อยได้ไปถามเมียเลายายบ้านเลขที่เจ้าเท่าใดเพราะว่าเราสิย่างเข้าเรือนนะข้อย
ครับ
ค่ะ
สิคิดไปถาม
ค่ะ
เราก็เลยว่า40
สี่สิบ ฮ้วย
บ้านเลขที่สี่ศูนย์
เออ40
อืม
ก็บ่เว้าความฝันให้เลาฟัง
อืม
ถามเลาซื่อ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เอ
อืมก็ฝันบ่ยาวเนาะคุณพ่อ
40
เออ เท่านั้นล่ะ
ฝันสั้นๆค่ะ
เออฝันสั้น
อันคนที่ว่าเพิ่นตายไปแล้วนี่ที่คุณพ่อฝันเห็นเพิ่นนี่ เพิ่นอายุจักปีรู้บ่
เลา79 ถามถามอยู่เท่านี้
ตอนมัน ตอนมันเสียนั่นบ่ครับ
เออ เลาได้ 79 เออ
เจ็ดสิบเก้าปีเนาะค่ะ
79ปี
อืม
ถามเมียเลานะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นนี่ เป็นหมู่กันกับคุณพ่อบ่หรือจั่งใดหรือเป็น
มันเป็นในแต่เรายังมีชีวิตอยู่เอิ้นเลาพ่อลุง
เอิ้นเลาพ่อลุงแต่ว่าก็รู้จักกันเนาะ
อืม
รู้จักกันมาแต่ดี
ครับ
อืม
ครับ
เลาขายของพ่อใหญ่โหนนี่นะ
ครับ
ค่ะ อืม
เพิ่นบอกว่า 64
สี่หก
46
46
ค่ะ เพิ่นบอกมาสี่
แต่ว่าถ้าคน
หลายมื้อว่าได้ไปถามบ้านอีกทีแล้ว40
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคนตายนี่เป็น 4 ตีเป็น 4 ได้บ่คุณพ่อ
ฮะ
คนตายนี่ตีเป็น 0บ่
คนตายเป็นศูนย์
เป็น
ก็
คนตายนี่
ศูนย์
บ่แน่เนาะเพราะว่า
เป็นศูนย์อยู่แล้ว
มัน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 เหยียดได้เป็นศูนย์
เพิ่นบอกมา 46 อาจจะเป็น 046 ก็ได้
เป็นศูนย์จั่งซี้ก็ได้
046 จั่งซี้นะ
เออจั่งซี้จั่งซี้ก็ได้
สามตัวเนาะเพราะว่า คนตายบอกเลขก็สิ
เออ
เป็น046
ผีบอกหุนคนบอกขึ้นเด้
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ ผีนี่บอก
บอกลง
บอกถอย
ผีบอกลง
บอกถอย
เออ
คนนี่บอกขึ้น
ครับ
เออ
ค่ะ
บัดนี้ คุณพ่อมักตัวใดบัดนี้
แต่ว่ามักมีสี่เดะ
4 แม่นบ่ครับ
เออสี่
มักสี่เนาะ
คิดสี่สี่ต้องมีจักสิเอาใส่ตัวใดนะ
เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้คุณพ่อ
เออเพิ่นก็ให้นั่นล่ะ
46
ค่ะ สี่หกแล้วก็สี่ศูนย์บ้านบ้านเลขที่เนาะ
เออ
ครับ
แล้วก็อายุเจ็ดสิบเก้าปี
เออ เออ 79
ค่ะ เอาหลายคุ้มหลายก็แฮ่งหลายไปเรื่อยเนาะคุณพ่อ
อืม ก็
เอาตามที่เพิ่นบอกเนาะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไป
เออเอาตามเพิ่นบอก
ตีไปแปลเอาเนาะครับเนาะ นอกเหนือจากคุณ ที่คุณพ่อว่าเนาะ เพราะว่า
เออๆไปแปลเบิ่งติล่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ให้
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้ว ความฝันมาแล้วเนาะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเอาไปพิจารณาเบิ่ง อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็บ่เป็นหยังครับผม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ แต่ว่าตัวสำหรับตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นก็คุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อจำมื้อได้บ่ว่า คุณพ่อนี่ฝันมื้อใด
ประมาณที่ผ่านผ่านมาสามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะ
สามมื้อสี่มื้อเนาะค่ะ
เออประมาณนี้ล่ะ
แต่ว่าการันตีบ่ได้ว่ามื้อใดเพราะว่ามันหลายมื้อผ่านมาเนาะคุณพ่ออาจสิหลงค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
ต่อวิกอีหลีนั่น บนมาหาเนาะข้อยก็ลืมเลยข้อยฝันว่าจั่งใดโอ้ ฝันว่าพ่อใหญ่มี มีคนในมี มีอยู่ดี ว่าซั้นบ่ข้อยก็เลยว่า ตอนนั้นข้อยว่า73นะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่ามันมีอีกฝันหนึ่งแม่นบ่คุณพ่อ
3773 เออมา มา มาฝันใหม่เดะตัวนี้
ตัวนี้ฝันใหม่ล่าสุด
เออ
ตัวนี้ฝัน
แต่อีก
ล่าสุด
ล่าสุด
ฝันหนึ่งฝัน อีกฝันหนึ่งที่คุณพ่อทายให้ช่องอื่น เพราะว่าคุณพ่อฝันคือกัน
เออ เออ
เว้าให้ช่องนี้นำก็ได้ค่ะ เว้าให้ช่องสาวหนิงพารวยกับทองพูน Channel นำก็ได้ค่ะ เพราะว่าเทื่อตัวเลขมันมาตัวนั้น
มัน
มันจั่งสิบ่คลาดเคลื่อนเนาะค่ะ
คุณพ่อจำได้บ่ครับ
บนอีบนมันก็เพิ่นแปลว่าสามเจ็ดเจ็ดสองนี่ล่ะ
เป็นเลขแปลเอาบ่คะ
เป็นเลขแปล
คุณพ่อฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าพ่อใหญ่มีเลาก็ตายไปแล้วคือกัน
ครับ
ค่ะ ฝันเห็นคนตายคือกัน
เออเออฝันเห็นคนตาย
อืม แต่ว่าเพิ่นคลิปนั้นนั่นเพิ่นบ่ได้บอกเลขแม่นบ่
บ่บ่ได้บอก
แต่ว่าคุณพ่อมาตีความฝันเอา
มาตีเอาซื่อ
ค่ะ แต่คลิปนี้ล่าสุดเนาะ
เออล่าสุด
ฝันตัวนี้ล่าสุดคุณพ่อนี่
ล่าสุดนี่ได้ถามเลานะ
คันซั้นเอาตัวนี้ครับผม
เพิ่นบอกเลขมา
เออ
เอาตัวเอาตัวเลข
เลยเนาะ
เออเพิ่นบอกมาเลย
ตัวเพิ่นบอกเลขนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออเออ
ครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญเนาะค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 นี่ค่ะ ขอขอบคุณพ่อบุญได้หลายๆค่ะ ที่พ่อบุญบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หวัดดีครับหวัด
ค่
ขอบคุณพ่อบุญครั
ดีครับ
ะ
บ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆกับผมกับพ่อบุญของเฮาเนาะบัดนี้บ่าวต้องพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของพ่อบุญให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเนาะครับให้ได้เบิ่งได้ชมกันว่าแนวทางตัวเลขของพ่อบุญของเฮาเพิ่นให้มามีตัวใดแหน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของพ่อบุญเพิ่นก็ให้มา046046ครับผม046นี่เลขมักเนาะครับ ส่วน4646นี่ก็เป็นเลขที่ผีบอกครับผมที่ผีบอกเพิ่นมาครับผม ส่วน 4040 ก็เป็นบ้านเลขที่เนาะครับเนาะที่ว่าเห็นผีลุงเพิ่นย่างเขาเนาะครับ ส่วน79นี่เป็นอายุของคนตายอายุของลุงที่มันเสียไปแล้วครับผมงวดวันที่1ธันวาคม 2566ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานสุขหูสุขคนครับผม ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งตอนรับปีใหม่เนาะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายครับผมของปีพศ 2566ครับผมอย่างเข้าปีพศ 2567ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานสุขหูสุขคนครับ ครับผมช่วงนี้ก็หนาหนาวครับผมเริ่มจะล่มหนาวมาแล้วครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมรักษาสุขภาพเนาะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนอาจจะมีไข้มีหนาวครับผมการรักษาสุขภาพกันครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมให้บ่าวต้องพูดนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ